บิ๊กกุ้งโบกมือลา แม่ทัพคนใหม่ก้าวสู่สนามจริง เสียงกลองรบสะเทือนอีสาน การเปลี่ยนผ่านตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สองกำลังเป็นที่จับตามองอย่างกว้างขวาง เนื่องจากพลโทบุญสินพาดกลางกำลังสิ้นสุดการรับราชการในสิ้นเดือนกันยายนนี้ หลังจากปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มความสามารถตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แม้จะเป็นช่วงปลายเส้นทางราชการ แต่บิ๊กกุ้งยังคงทำงานอย่างเข้มแข็งจนถึงวาระสุดท้าย ทั้งการประชุมติดตามสถานการณ์ และการกำกับดูแลปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นภูมิภาคที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศ ความเด็ดขาดในการปฏิบัติหน้าที่ได้สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชาและสังคมโดยรอบ ทางด้านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ได้ออกมาแสดงท่าทีอย่างชัดเจนว่า ไม่กังวลต่อการเกษียณของแม่ทัพกุ้ง โดยย้ำว่ากองทัพมีระบบสืบทอดตำแหน่งอย่างรัดกุม และได้เตรียมความพร้อมสำหรับผู้ที่จะขึ้นดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่แล้ว จึงมั่นใจได้ว่าการเปลี่ยนผ่านจะไม่สร้างความสะดุด ผู้ที่จะรับหน้าที่ต่อคือพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์ว่าที่แม่ทัพภาคที่สองคนใหม่ ซึ่งมีการยืนยันว่าได้ประจำพื้นที่และพร้อมปฏิบัติหน้าที่ทันที การเข้ารับตำแหน่งของเขาถูกมองว่าเป็นการสืบทอดอย่างราบรื่น และเป็นสัญญาณว่ากองทัพบกยังคงรักษาเสถียรภาพได้อย่างมั่นคง อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ยังถูกจับตาในหลายมิติ ทั้งภายในกองทัพที่ให้ความสำคัญต่อความต่อเนื่องของการบังคับบัญชา และในวงการการเมืองที่มีการวิพากษ์ถึงอนาคตของบิ๊กกุ้งหลังเกษียณ แม้เจ้าตัวจะแสดงจุดยืนไม่ลงสนามการเมือง แต่กระแสคาดการณ์ยังคงดำรงอยู่ในสังคมไทย บทบาทของแม่ทัพภาคที่สองไม่เพียงเกี่ยวข้องกับการกำกับกำลังคน หากยังมีความหมายเชิงยุทธศาสตร์ต่อการดูแลชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาและลาว ทั้งในด้านการป้องกันภัยคุกคาม การควบคุมการลักลอบผิดกฎหมาย และการสร้างความร่วมมือระดับภูมิภาค ความสามารถของผู้บัญชาการคนใหม่ จึงมีความสำคัญทั้งในเสถียรภาพภายในประเทศ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แม้การเปลี่ยนผ่านเป็นไปตามธรรมเนียมราชการ แต่ความเสี่ยงยังคงอยู่ ทั้งการรับมือกับปัญหาชายแดน คำคาดหวังจากภาคการเมือง และแรงกดดันจากสังคม หากสามารถบริหารจัดการได้อย่างรอบคอบ ก็จะเป็นหลักประกันสำคัญของเสถียรภาพชาติ และสร้างความเชื่อมั่นทั้งในและนอกประเทศ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามด้วยนะคะ ทางเพจ Facebook NTVChannel เอาไว้พบเจอกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ